หลงหลงหลง
จ๋า ค่ะ
อิ่ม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 
โทรศัพท์เต็มค่ะอยู่ๆว่าปิด
สกาย
อิ่ม สกายอิ่มแล้วเหรอคะ โทรศัพท์อีกค่ะ หลังจากไปลบไฟล์มาแล้ว
ปี
โอเค ทำให้โทรศัพท์มีพื้นที่แล้วค่ะ เล่นต่อ
รถไฟ
อืม memory เต็มไง โทรศัพท์มามา memory memory เต็ม เดี๋ยวเพลงเปิดเบาๆหน่อย เดี๋ยวชอบติดลิขสิทธิ์อีก
อุ้ย
อ่ะ อ่ะ ไปยืนไปยืนไปยืนข้างหลังน้อง
เช็ดอยู่นี่เช็ดอยู่นี่
ยืนข้างหลังน้องสิ
เช็ดอยู่นี่เช็ดอยู่นี่
อ่ะยืนหลังสกายตาเอ๋ ใส่เตี่ยวตัวเดียวโอ้ยแปดโมงเช้าแล้วค่ะ แปดโมงเช้าแล้วค่ะ ตอนนี้
เช็ด
ตอนนี้เข้าสู่เวลา
เช็ด เช็ดสกาย
เวลาหน้าหนาว
เช็ด
จริงๆก็หนาวทุกวันน่ะ
สกาย
ฟังก่อน จริงๆก็หนาวทุกวันน่ะ แต่ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการ
อ้าว
เราได้ปรับเวลา ปรับเวลาถอยหลัง หนึ่งชั่วโมงไปเมื่อคืนวันอาทิตย์ ทำให้ตอนนี้เวลาประเทศสวีเดนห่างกับประเทศไทย หกชั่วโมง เดี๋ยวพอเริ่มเข้าสู่เวลาหน้าร้อน ช่วงประมาณปลายเดือนมีนาเขาก็จะปรับเวลาอีกครั้งหนึ่ง คือว่า เพิ่มนาฬิกาไปอีกหนึ่งชั่วโมงให้เร็วขึ้น มันก็จะกลายเป็นห่างห้าชั่วโมง ปรับปีละสองครั้งนะคะ มีนาแล้วก็ตุลา โดยประมาณ เดินหน้าหนึ่งชั่วโมง ถอยหลังหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย อะไรคะ โชว์อะไรคะ โชว์รถเหรอคะ รถสีอะไรคะ
เลิศ
เลิศ เสื้อก็สีเลิศเหรอคะ โอ้โห รถกับรถนี้ก็สีเดียว
เป๊ะเป๊ะ
ปะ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 ปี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 
บลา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 
กินให้ดูหน่อย เป็นเชส เป็นเชสต้องกินให้ดูหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเชสต้องกินเยอะๆค่ะ จะได้มีแรงวิ่ง อ่ะคนนี้เป็นสกาย เป็นสกายต้องกินเยอะๆด้วยค่ะ มันทำหน้าเป็นสกายต้องกินเยอะๆค่ะ สกายกินน้อยเดี๋ยวสกายผอมนะคะ
เดี๋ยวกายบ้าละเชฟไม่รู้
แล้วรู้ไหมสกายผอมสกายก็ ก็ก็ขับเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้นะ เพราะว่าสกายหัว สกายเขาต้องขับเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมเชสขับรถใช่ไหมสกายขับเฮลิคอปเตอร์ใช่ปะ
ใช่กายขับเฮลิคอปเตอร์สีลูซ่า
สีรูซ่าใช่อ่ะ
แล้วก็ แล้วก็ เช็ด เช็ดนั่ง บีบ
ทำไรเบ่งอีอีเหรอ
บีบ
อะไรคะ
บีบลูก
อะไรทำไมทำหน้างั้นโกรธอะไรคะ โกรธอะไรใครคะ เฮ้ย ทำไม
ปวดอีอี
ปวดอีอีโอเค ตอนนี้ สัญญาณไม่ดีแล้วนะคะ อ่าลงแล้วค่ะปวดอีอีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ไปไป
ก็น้องไปภูภูก่อนค่ะลูก เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ บ๊ายบาย